อันนี้ก็คือลูกค้าเพิ่นมารับซื้ออยู่สวนนะครับ ซื้อไปกิน อันนี้เจ้าของเพิ่นขึ้นเก็บนะครับ โอ้
สวัสดีครับ คนอีสาน YouTube พามาเบิ่งการเก็บทุเรียนสาลิกา ซึ่งเจ้าของทุเรียนเพิ่นก็ขึ้นเก็บเองครับ ต้องบอกว่าใจต้องระห่ำอีหลี ต้องวัดกันที่ใจ ถึงต้องกล้าขึ้นเก็บทุเรียนที่สูงเสียดฟ้า แหย่ตูดเทวดา หายใจลึกๆ แล้วตามมาชมนำกันเด้อครับ
ทุเรียน ทุเรียน ทุเรียนนี่ก็แซ่บอยู่ค่ะ
อ๋อ
เกิดก่อนอีฟ้าเลย ทุเรียนปลูกก่อนอีฟ้า
เชือกผูกไหมผู้ใหญ่ ระวังเชือกผูกนะ ปกติ โอ้ ปึ๊บ เพิ่นก็สิตัด มึงตัดทุเรียนใส่สอบปุ๋ย แล้วก็สิค่อยๆ หย่อนลงมานะครับ เพราะว่ามันสูง คันสิโยนลงมามันก็หับบ่ไหวเนี่ย เออ คันว่าพื้นทุเรียนมันหลายอยู่ทุเรียน ก็หย่อนลงมาครับ หย่อนใส่ นี่ นี่ก็ตัดลงมาเทื่อละสามสี่หน่วย ปีนี้ทุเรียนหน่วยบ่ใหญ่ปานใด เพราะว่ามันแล้งนะครับ มันแล้ง มันขาดน้ำ คันปีใดสมบูรณ์ดีๆ ก็ได้แบบ 2 โลขึ้น นี่ 2 โลถึง 3 โล ฮอด 3 โล ปีนี้ทุเรียนขาดน้ำ มันสูงก็เลยแนมเห็นบ่ค่อยชัดนะครับ เห็น ตอนนี้เพิ่นกำลังหย่อนลงมา ตัดทุเรียนใส่ถุงยามนะครับ ถุงยาม กับถุงสะพายนะครับ เพิ่นเอาสอบปุ๋ยเฮ็ดถุงสะพายแล้วก็ใส่ทุเรียนแล้วก็หย่อนลงมาจังซี่ล่ะครับ นั่น เพิ่นตัดจังซี่ล่ะครับ นี่ สาลิกาแท้ จะเห็นโคน คนสุดท้ายเห็นโคนตั้งแต่นี่แหละ เขาขึ้นไป ก็สิมี พอดีไอ้ตรงกลางมันหักไปแล้วนะครับ ต้นประธานมันหักไปแล้ว มันเหลือกิ่ง ต้นกิ่งเนี่ยนะครับ ขึ้นไปจังซั่น พู้น เพิ่นก็สิมีเชือกนำนะครับ เวลาเพิ่นขึ้นไปบ่มีเชือก ก็มีเชือกอยู่ ตอนนี้กำลังเอาถุงขึ้นไป มันก็สิมืดจักหน่อยนะครับ เห็นไกลๆ มันมืด เป็นความสามารถเฉพาะตัวนะครับ ว่าหน่วยใดแก่บ่แก่นะครับ พออันใดได้เพิ่นก็ตัดใส่ถุง เห็นว่าห่างๆ เด้ บ่แม่นน้อยๆ เด้เนี่ย ทรงพุ่มมันกว้าง แนมขึ้นไปก็คล้ายๆ มันห่าง แต่จริงๆ มันหลายขนาดนี้ เพิ่นตัดลงมาสองสามรอบแล้ว ก็ยังมีหลายหน่วยห้อยต้นอีเตียนอยู่นะ คันแดดออกก็สิเห็นชัดกว่านี้อยู่ พอดีแดดบ่ออก ตอนนี้ฝนก็รินนิดๆนะครับ รินนิดๆ ผู้ใหญ่หาอะไร
ฝักมันร่วงเหรอ
ครับ ร่วงก็ร่วงอยู่ข้างล่าง เพิ่นเอาลงมาทีหนึ่งก็ว่าสี่ห้าหน่วยครับ ลงมาสี่ห้าหน่วย อันนี้เวลาเพิ่นสิเอาหน่วยไกลๆเลยครับ เดี๋ยวสังเกตเบิ่งนี่ โอ้ สุดยอดเลย เพิ่นก็สิมีกระตา ตะกร้านะครับ กระเทิงปลายไม้มันสิเป็นไม้สอยนะครับ มาลุ้นนำกัน เดี๋ยวซูม อาจจะบ่ชัดจักหน่อยหนึ่ง นี่ เพิ่นก็สอยแล้ว มันก็หล่นลง ก็ลงใส่ตะกร้าครับ น่านนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการสอย ทุเรียนที่อยู่ใกล้ๆโต เพิ่นก็ใช้วิธีสอยใส่ตะกร้า แต่คันอันใด จับได้เพิ่นก็ ตัดใส่ถุง แล้วก็ค่อยๆหย่อนลงมา ครับ แล้วเพิ่นก็ค่อยๆหย่อนลงมาเลยครับ เดี๋ยวไปเบิ่งไกลๆ ปลายมีดมันเป็นสีเอง ก็ไม้สอย มีดสอย
ค่ะ
ยังอีกหรือเป็นมือถึงมัน
กินทุเรียนก่อน
ครับ
ก็นู่นนะลูก เจอเรียนแล้วกินมา ก็เลยมาซื้อทุเรียน
ครับ
มาซื้อทุกปีของหนู แต่ซื้อไม่เยอะซื้อไปฝากเขา
เวลาขึ้นเนี่ยต้องมี safety แบบนี้เลยนะ โอ้โห
อันตรายช่วย
ผมเห็นไต่เชือกแล้วผมเสียวแทนเลย
อันตรายตกมาแล้วหลายครั้ง
เออ มีประสบการณ์เลยเนี่ย
มีประสบการณ์ตกมาแล้ว
ครับ
เขามันก็เลยไปดึงเขา เขาก็เลยมาดึงของเขาลำบาก เออ ลูกประมาณแต่งตามด้วยมันจะไปเล่นน้ำ ผมบอกเปียกฝนก็ไม่ให้นั่งหน้านะ
เฮ้ย นั่น
กินลูกแข็ง
เราเราใส่หลังกินไหม
อ่ะ ชิม ชิม ชิม
กินแล้ว
อันนี้ลูกร่วงเหรอ หัวลูกร่วงอันนี้ลูกร่วงครับ
เจอตอนน้องร้อนอยู่ใต้โคนห้วยนั่นกินแล้ว
เอ๊ะ ออกเหรอ
มันนิ่มมันไม่น่าจะหล่น
อันนี้ ถ้าเป็นสาลิกาเขาจะใส่แดงๆไหมใช่ไหมผู้ใหญ่
ใช่เป็น
อ๋อ สังเกตเบิ่งสาลิกา สาลิกาแท้เขาจะมีใส่แดงสีแดงครับ
ร้านน้องเตยชาบูหมูกระทะนะ
โอ้ร้านหมูกระทะเด้ออ๋อ
มันกินไม่เหมือนเพื่อนถ้าว่ากินสื่อนี่คือไม่ต้องให้ใครนะสื่อเพื่อให้มันเลยมันกินทีเดียวเหลือเลยเขาแต่กินต้องกินให้อิ่ม
กลับแล้วค่ะ
ครับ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 